ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 วันนี้นะคะ กุ้งพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศงานอีสานเขียวค่ะ ปีนี้นะคะไม่ได้จัดที่ภูเวียงและไม่ได้จัดที่เขื่อนวนรัฐ แต่จัดที่สนามม้าขอนแก่นค่ะ เนื่องจากพื้นที่เดิมที่เคยจัด น้ำท่วมนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูบรรยากาศภายในงานกันค่ะว่า อีสานเขียวที่สนามม้าปี 2565 เป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยค่ะ อันนี้เราก็เดินเข้ามาใกล้ถึงบริเวณหน้างานนะคะ ทางเข้า อันนี้กุ้งเข้ามาก่อนวันงานค่ะ ก็จะมี ผู้มาร่วมงานทยอยมากัน อันนี้บรรยากาศทางเข้าค่ะ คนที่จะเข้าได้ทุกคนจะต้องมี ข้อมือแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พี่อาบน้ำหลุดไหมเนี่ย เพราะพี่ไม่ได้นอนนี่ไง ใช่ไหมโอเค เข้ามาก็จะต้องปั๊ม ว่าอีสานเขียวนะคะ อันนี้ไม่ต้องปั๊มอะไรใช่ไหม โอเคค่ะ สวัสดีครับน้องอะไรเอ่ย
เหน่งครับ
น้องเหน่งกับน้อง
โดมครับ
โดมขับรถมาจากไหนกันใกล้ๆ
จันทบุรีครับ
จันทบุรีเลยโอ้โหออกเดินทางตั้งแต่กี่โมงครับ
3 ทุ่มเมื่อคืนครับ
3 ทุ่มเมื่อคืนคือวันพุธเนาะ
ครับ
วันพุธที่
3
23ครับ
23 พฤศจิกาวันนี้วันที่ 24 พฤศจิกามาถึงที่ขอนแก่นเนี่ยเมื่อตอนนี้เลยใช่ไหม
24ครับ ถึงประมาณช่วงเที่ยงครับ
ช่วงเที่ยงขับกันมา2 คัน
อยู่ข้างบนอีกครับ
อ๋ออยู่ข้างบนอีก
มากัน5 คันครับ
ตั้งแต่มีงานอีสานเขียวมา เหน่งกับโดมมากันกี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยเหรอครับ
แต่เพื่อนมาหลายรอบครับ
อ๋อเพื่อนเล่าให้ฟัง
ครับ
ก็เลยอยากมาเป็น
ครับผม
FC ของวงดนตรีไหน
คณะปัจจัย
คณะปัจจัยอ๋อโอเคแล้วนี่ กะอยู่กันกี่คืนครับ
ถึงวันที่27เลยครับ
อ๋ออยู่จนงานเลิกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้แล้วเอาเต็นท์มาด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
พกมา
เตรียมพร้อม
อ๋อเตรียมมาน่ารักมากชาวขอนแก่นเนาะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะช่อง Happy Mom 2365 <laughs> อันนี้ชาวคณะจันทบุรีเหรอ โอ้สุดยอดเลยสุดยอด แต่พวกน้องๆนี่คือเคยมาแล้ว อ๋อ เคยมาแล้วเตรียมเอาเต็นท์มากาง
ใช่ครับ
มาอีสานเขียวกี่ครั้งแล้วครับ
อันนี้รอบนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สองน้องอะไรเอ่ย
แจ้ครับ
น้องแจ้อ๋อครั้งแรกนี้ไปที่ไหนที่ภูเวียงหรือว่าที่เขื่อน
ครับ ที่เขื่อนครับ
ที่เขื่อนอุบลรัตน์
ใช่ครับ
ประทับใจอะไรในงานอีสานเขียว
ชอบในการเทศกาลครับชอบ
อ่า
ดนตรี
อ่า
การแต่งตัวการแบบฟรีสไตล์ครับแล้วแต่คนชอบที่ว่าชอบการแต่งตัวเงี้ยครับ
อ่า ชอบการแต่งตัวของผู้มาร่วมงานอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อมันสีสันเนาะรวมวัยรุ่น
สีสันครับสีสันดีครับ
แล้วเป็น FC ของวงดนตรีไหนเป็นพิเศษลูก
ก็ ชอบดูก็ขวัญใจพวกขวัญใจอยู่ครับแต่
หลายวง
หลายวง
นึกชื่อยังไม่ออก
ส่วนใหญ่ที่มาร่วมงานเนี่ยก็คืออยู่ฟังดนตรีถึงเช้าไหม
เช้าครับเช้า
ถึงเช้าเลยใช่ไหม
ปีที่เก้าก็ยันเลิกงานเลยครับ
โอ้อยู่หน้าเวทีเลยว่างั้น
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด น้ำใจหนุ่มจันทบุรีชาวขอนแก่นยินดีต้อนรับนะคะจันทบุรีใช้เวลาขับกันมาตั้งแต่เมื่อวาน
อยู่หน้าไป <laughs> เมื่อวานครับ
สุดยอดจริงๆ ไอ้แล้วเสบียงนี่ก็คือเพิ่งมาซื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคเอามาจากพวกเต็นท์ ขอบคุณครับ คุกกี้กันนะ อ๋อเหรอ
แต่ถ้าจะเอาพันลำเดี๋ยวรอแป๊บ
เอาเดี๋ยวเตงมาให้คุยก่อนเตงมาจากไหน
ผมมา จริงๆแล้วก็ขี่มาจากเริ่มเดินทางมาจาก
โทษ
ฝางเพราะว่า
ฝางนี่คือจังหวัดอะไร
คือบ้านแฟนอยู่ฝาง
ฝางนี่คือจังหวัด
เชียงใหม่
โอ้ฝาง
ครับผมเสร็จ
อ๋อพี่
แล้วก็ทะลึ่งตีไปรับเพื่อนที่ไหนนะ แถวหนองจอก
หนองจอกกรุงเทพ
ลำลูกกา ใช่
ป้าจาก
แล้วก็ค่อยตีขึ้นมานี่
เหรอ
ครับผม
มารถยนต์
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
อ๋อหมายถึงว่ารถผมเป็น EV 100%โอ้เสื้อสวยมาก
เช้านะคะเราจะทำหนัง นะคะ เป็นหนังวัวฟอกฝาดนะคะเป็นสาย
ครับ
wristband
ครับ
ตอกชื่อและเบอร์โทรเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ
อ่า
เส้นละ 50 บาทค่ะ
อ่า
50 บาทตอกฟรีค่ะ
ถ้าใครสนใจก็คือ
ตรงนี้ค่ะผู้หญิงสวยๆ 145 เซน
ตรงนี้เลย ผู้หญิงสวยๆจำหน้าเธอไว้
จำหน้าเธอไว้ครั้งแรกค่ะครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อใครเป็นคน ใครเป็นคนหลอกให้มา
คือจริงๆมีผู้ชายอ่ะเขาหลอกให้มา
อ่า ก็คือตามผู้ชาย
ใช่แล้วเขาหนี
เออ
ไม่ให้เราตามเราก็เลยเกาะผู้ชายคนนี้แทน ผู้ชายคนนี้
เออ
เต็มใจเปิดประตูให้เรา
เออ
หนี
เออ
ตามมาเราก็เลยตามมา
ตัวเองก็มาจากเชียงใหม่เหมือนกันเหรอ
เปล่าค่ะมาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อที่ว่าไปรับ
ใช่ค่ะ
โอ้ทำให้เพื่อนลำบาก
มันก็ไม่เชิงอะค่ะ
อ่าอ่า
มันเป็นเวรกรรมของเพื่อนจริง
อ่า
ๆ อยากจะเรียนให้ทราบว่าโลกใบนี้พระเจ้าไม่เคยลำเอียงนะ
จ้า
ถ้าเขาเป็นคนเช่นไรเขาก็จะต้องได้เพื่อนเช่นนั้น
ใช
หมายถึง่ถ้าเพื่อนขาดเขาก็จะต้องคอยเติม
โอเค
เขาขายได้100เขาทำคุยนี่ดิฉันเดินออกไปแป๊บเดียวเกือบ500
เออ เออ
ไม่ได้คุยสักคำเลยขอ
เออ คุยออกสื่อด้วยคุยออกสื่อ
ขิงนิดหน่อย
โทษครับมาจากไหนกันครับ น้องๆกลุ่มนี้มาจากระยอง เมื่อกี้สัมภาษณ์น้องกลุ่มจันทร์แสดงว่าทางภาคอะไรนะเขาเรียกภาคตะวันออก
แป๊บครับ
น้องแป๊บ
ใช่ครับ
ครับ มาจาก
ระยอง
ระยองอันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ของแป๊บแล้วครับที่มางานอีสานเขียว
อันนี้เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครั้งแรก
ครั้งแรกมาไปแล้วกลับเลยไม่ได้คือมาถึงแล้วกลับเลยครั้งนั้น
อ๋อ อ๋อไม่ได้นอนค้างค่ะ
ใช่
ตอนนั้นไปนี้ไปที่ภูเวียงหรือว่าไปที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ
เขื่อนอุบลรัตน์ครับ
เขื่อนอุบลรัตน์ใช่ไหมครับ
ครับ
ประทับใจอะไรในงานอีสานเขียว
ชอบครับแบบว่ามีได้เพื่อนเยอะดี
อ๋อได้เพื่อนเยอะ
ใช่
อย่างวันนี้ที่แป๊บมานี่มากับเพื่อนกี่คนครับ
กี่คนนะ10 12 คนใช่ครับ
12คนเลย มาโดย
ขับรถกันมาครับ
รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ครับ
รถยนต์ครับ
อ๋อโอเค เกมนี้ก็กะอยู่จนจบงานเลยไหมครับ
จบเลยครับ
จบเลยใช่ไหมครับโอ้น่ารักมาก
ครับ
ในฐานะคนขอนแก่นยินดีต้อนรับนะครับครับขอบคุณมากครับลูกค้างกันหัรือยังเพิ่งมาถึงวันนี้หรือเปล่า
ครับขอบคุณครับสวัสดีคร บ
อ๋อเพิ่งมาถึงวันนี้ กำลังจะถามว่ากลางคืนหนาวไหม เพราะว่าอากาศจะไม่สู้ภูเวียงปีที่แล้วภูเวียงมันใกล้น้ำอ่ะเนาะ ใช่ โอเคขอบคุณน้องๆมากครับค่ะ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือบริเวณที่มีการบันทึกภาพและวิดีโอเพื่อการประชาสัมพันธ์การจัดงานของอีสานเขียวนักท่องเที่ยวท่านใดไม่ประสงค์และยินยอมให้ถ่ายภาพหรือเผยแพร่ภาพกรุณาหลีกเลี่ยงการเดินผ่านบริเวณกล้อง หากอยู่ในจุดเผยแพร่ถือว่าท่านยินยอมค่ะก็จะมี ในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะคะ ก็จะมีชี้แจงอยู่หน้างานอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอน กฎระเบียบในการเข้าก็ให้แสดงบัตรประชาชนห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเข้ามาในงานค่ะ ใบน้ำกระท่อมและกัญชาก็ ห้ามนำเข้ามาเหมือนกันนะคะ ก็มี ห้ามนำโดรนเข้ามาในงานเว้นแต่ได้รับอนุญาต ก็มีข้อห้ามเยอะนะคะ ภายในงานคอนเสิร์ตมีการบันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว เพื่อนำมาใช้ประชาสัมพันธ์ก็ขอสงวนสิทธิ์ในการนำภาพถ่ายวิดีโอ ของงานไปใช้ส่วนตัวหรือเชิงพาณิชย์ ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่รอบๆงานเลยสำหรับคนที่นอนค้าง อันนี้ก็แก๊งฟู้ดทัก หวัดดี
อ๋อสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่แก๊งฟู้ดทักค่ะ บรรยากาศโดยรวมกว้างๆก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อาจจะยังดูไม่สวยงามเพราะว่างานยังไม่เริ่มก็ยังไม่เสร็จเต็ม 100% แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อคืนฝนตกค่ะ ฝนตกหนักก็เชอแชร์ค่ะ คือมานี้ต้องใจรักจริงๆ นั่นไงมีเสียงล้อฟรีละ ตรงนี้เขาเวทีกลางนะคะเพื่อนๆเวทีกลางสัญลักษณ์ พระอาทิตย์ จากที่กุ้งเคยไปงานอีสานเขียวมา หลายๆครั้งเนาะตรงนี้อาจจะบรรยากาศไม่ดีเท่าที่เขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็ภูเวียงเพราะว่าไม่ได้ติดน้ำแต่ด้วยความที่ น้ำท่วมนะคะทางคณะจัดงานก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนสถานที่มาจัดที่สนามม้า ขอนแก่นค่ะอยู่ทาง ไปท่าพระเนี่ยนะคะ ก็ข้อดีก็คือว่าอยู่ใกล้เมืองกุ้งอยู่ในพื้นที่บริเวณจัดงานอีสานเขียวนะคะปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่ทางอีสานเขียวเนี่ยมาจัดที่ในเมืองที่สนามม้า
วันนี้ค่ะ
ขอนแก่นนะคะเพราะว่าพื้นที่จัดงานเดิมที่หาดสวรรค์ที่อำเภอภูเวียงเนี่ยเกิดน้ำท่วมนะคะน้ำยังไม่ลดก็เลยเลื่อนมาจัดที่นี่ ผู้คนก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้คนจะให้การตอบรับคับคั่งเหมือนปีที่ผ่านๆมาไหมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในงานนี้ยังไม่เริ่มงานนะคะกุ้งเข้ามาเก็บบรรยากาศฝากเพื่อนๆก่อนวันงานค่ะวันงานเริ่มจริงๆเนี่ย25-27 ค่ะวันที่กุ้งเข้ามาถ่ายทำคลิปเนี่ยเป็นวันที่24 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เดี๋ยวแล้วก็ที่หนักกว่านั้นก็คือเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะคะพื้นที่จัดงานก็ค่อนข้างจะแฉะค่ะเดี๋ยวเราตามมาดูบรรยากาศกันค่ะ อ๋อน้องชื่อลักกี้อ๋อลักกี้ออกกล้องนะ ลักกี้มาจากที่ไหนคะ อ๋อเขาเลี้ยงไว้อยู่แล้ว โอ้มาจากมีนบุรีเลย มาไกลเนาะ สิ่งต้องห้ามนะคะที่ห้ามเอาเข้ามาในงานนะคะ ห้ามนำเครื่องดื่มอาวุธยาเสพติด น้ำกระท่อมกัญชาทุกชนิดเข้ามาภายในงานค่ะเพื่อนๆ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ เนี่ยทยอยมาค่ะ จากต่างจังหวัด ส่วนใหญ่ก็มาค้างคืนกันนะคะ